สบายดีจ้ะพี่น้องเรามาหาหน่อไม้ต่อนะคะ
หาหน่อไม้
สวัสดีคลิปที่สอง
สบายดีจ้า
มาดูหน่อไม้หน่อไม้ไผ่ใหม่พี่น้อง
มาหาหน่อไม้ไผ่ใหม่ หากระแตกเนาะ
นี่มันหักกระแตกนั่น
ต้นยาว
แตกหน่อย มันหักกระสิออกมันหักใหม่หักใหม่แน่อะไรเลย กระแตก เป็นปีแห่งไพ่ใหม่เลยพี่น้องก็ไปป่าอะไรก็เกี้ยงอย่างสิเลยเด้ เฮ็ดนี่คือสบได้กินดอก อยู่ใส่กับไพ่ใหม่อยู่กรุงเทพตอนนี้ก็ใหม่นัก ก็ว่ากระดับได้ ใหม่แท้ใหม่ว่าใหม่ลงงอกใหม่โรงงานใหม่บ้านเฮือนประชาชน แถวบ้านแถวลาวเนี่ยก็ใหม่แทบเต็มทุกบ้านพี่น้องเอ้ยใหม่ อ้อมขางอ้อมแอวแถวบ้านหน้านี่ก็ใหม่ เป็นปีแห่งไพ่ใหม่ เฮากำหาหน่อไม้ไผ่ใหม่ค่ะ
บ่ทันยาวปานใด
มันฮักกะแตก มือสองมือจะสิยาวนี่
เนาะเด้
มันฮักกะพ่นเนาะ ฮักคือจะอ่อนนี่
ได้แกงอยู่เนาะ
พี่น้องหน่อไม้ไผ่ใหม่ก็สิประมาณนี้แหละดวดหน่อไม้ทำมาหา นี่มันก็สิแตกออกขึ้นมาสิ นี่ ไปปอกแกง พอดีแกงแสบเป็นหน่อเป็นหน่อค่ะบ่ต้อง บ่ต้องทุบนะคะแกงเป็นหน่อเลยค่ะเป็นแหนงเลยค่ะ หมุนก้อนหน่อไม้
เห็ดเพาะหลายอยู่แล้วเห็ดเพาะ พันยาวนั่นแหละ
เบิ่งในพี่น้องหน่อไม้นะโอ้ยหน่องามแต่เด้ จี สมุน
งาม
งาม
อีกจักสองสามมื้อเนาะ
กำลังพ่นนะ อีกสองสามมื้อนี่คือสีเขียวขยายอยู่ แล้วก็งูว่าก็สิมาเลาะหักกินได้แบบนี้พี่น้อง ผ่านพ้นตกมาแค่ สองมื้อมันยังออกซ้ำนี่บางในเสพี่น้องบางปลายมันนี่ กำลังซี่ปลูปลูอยู่ นี่นี่
น้อยไป
คันอีกสองมื้อมันสีเขียวสีขยายด้วยนี่นะ อันนี้มันยังมันยังหักกระพ่นเนาะอันนี้
น้อยพอ
มันยังต่ำนะกระพ่น มันได้นี่ครับ แล้วพ่นหักกระตกสองมือหนึ่ง
เงินหาไปฟอง
มาเด้อจ้ามาหาหน่อไม้ไผ่ใหม่กันจ้าพี่น้อง เป็นฤดูหน่อไม้ไผ่ใหม่ฝนตกหักกระไดสามมือเอาก็มาหาแล้วจ้า แต่มันก็ออกแล้วพี่น้องบางเนี่ยตอมันนะขยาย นี่ หน่อไม้ไผ่ใหม่ หาไป แกง น้อยๆและแกงแสบจ้ะ มันหากระแตกพี่น้องมันแบบ หากระได้สามมือเนาะไฟแอร์ฝนตกหำ อีกประมาณสองสามมือหำมาหานี่ป้า แต่สีเขียวเป็นขยะอยู่ สามสิบหมุน หักได้แปนขักใช่ไหม ป้า เฮ็ดนั่นที่เนาะ
เห็ดได้สิ
เฮ็ดสิหมุนจะเปื่อย มันหักกระพลนี่เนาะ มันหักกระพลหักกระแตกพวกนี้ นี่หักถือว่าไวนะฝนหักกระตกได้สามหมื่นนึงเนี่ยมันออกนะ
บ่ตกแห้งค่ะ
มันเนี่ย ถือว่าไวเลย นี่ หักกระพล หักกระพลยังบ่มีห้อยคนหักจักดีเด้อจ้า เออมันก็ออกไวปะโหเนาะพุ่นน่ะ เจังหักกระสามมือ
มันก็ถาผลอยู่กันนะหน่อไม้กันนะ
ถือกน้ำนะเดี๋ยวมันก็สัตว์แต่เนาะเออ
แห้งแล้ง
หมุนเป็นหมุนนะคะ
หาหน่อไม้ไฟไหม้หมดแล้ว
หนักเดินป่าแปดได้แต่ปีนี้แหละพี่น้องเบิ่งในไฟใหม่นะใหม่ทุกซอกทุกมุม ใหม่พอกอใหม่มันก็ใหม่หย่อลงเออ เห็ดปวกก็สิบ่หลายดอกพี่น้องป่ามันแปลนเห็ดป่าคันไฟใหม่เห็ดปวกบ่ออก ออกก็ออกหน่อย ออกก็ออกหน่อย
ตัวนี้งามๆเนาะ
งามแท้เด้ เอ้ยใส่พอดีแกง ตกนะ เขียวแล้วทั้งนี้เขียวแล้ว
เขียวแดงใหญ่ยังสั่นอยู่
มันคือหน่อไม้นะคะ แตกไวขนาดพี่น้อง ตอมันจะหลายแล้ว หักกระแตกพี่น้องเอ้ย หน่อไม้หัก ฝนหักกระหำได้สามมือ เฮาบัดมาหาแล้วเดี๋ยวนี้ตูดมันเนี่ย หักกระแตก
สามมื้อแล้ว
นี่ เขียวแล้วอีกสามมือนี่ แต่ก็พอได้แกงอยู่ดอกค่ะ มาหมุนก็ทำไมน้ำกันได้จ้าพี่น้องตอนหกโมง
เด้อ
หมุนขักหมุนแน่มือน่ะดำเบิด มันหักกระไดสามมือเบิ่งใส่เบิ่งมาใหม่พี่น้องความงามของมัน แกะแล้วก็แกงเลยครับบ่ต้องทุบบ่ต้องหยัง อ่อนได้
อืม
กินเมื่อคืนนี่ก็แซ่บๆ
หน่อไม้ไผ่ มก
กินแล้วค่อยล้มเมื่อคืนนี่แซ่บๆ
มกกิน
หน่อไม้ไผ่หมาพี่น้องนี่
เอาแกงตอนแลง
มันมีไปมาหาดอกฮะเรามากินทำมาหาหาก่อนหมู นี่หากระแตก อีกสามหมื่นจ้ะพี่น้องจ้ะ มาหาไปขาย นี่ กระแตก จีมกัน หน่อสับนิ้วมือนี่ฮักกระพ่นน่ะลายพี่น้องเอ้ย หน่อสับนิ้วมือฮักกระพ่นน่ะลาย มาได้มีไปหาเด้อตอนสุดที่สู้ๆกับสา ต่อใหญ่มันละลายดี ต่อมันนะ นี่ คือหน่อไม้นะจ๊ะ นี่แล้วก็ออกคือหน่อไม้นะคะ หยุ่มเกาะหน่อไม้เด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดคร่อยนะมันจะมุน นี่จะพอแกงเลยนะคะ หน่อไม้ผสมเห็ดเห็ดนะเครื่องถุง เอาถุงยางมาเราขี่รถจักรมันปิวออกกัน ปีนี้เป็นปีแห่งไพ่ใหม่จ้าเบิ่งในตอนหน่อไม้ออกนะพี่น้อง มันหักกะออกค่ะนะว่าอะไรล่ะก็ได้มันแบบว่าหักกะพ่นได้เพราะว่า มันหักกะฝนหักกะตกหำ ข้าวเรามาหาก่อนหมูเพราะเขาอยากก่อนหมูนี่ เขาอยากก่อนผมก็มาหาก่อนหมูนะคะเบิ่งในตอมันนะ ตอทักกะพ่นนะซี่ขยาอยู่ นี่พี่น้องจะเบิ่งเนี่ย อีกสองมือมาเอานี่ป้า พี่ นี่ตัวยาวเนี่ยก็มีเลยพี่น้อง พอดีแกะ ต่อมันกำลังแตกตัวใหญ่ๆอีกสามมือพ่อกันจ้า เอาแนวไฟใหม่ขักกันตรงนี้พี่น้อง ป่าปกติมันสีใบตองเต็มมันสินี่ จะเบิ่งเนี่ย ความแบบแปลน ไม่มันหักกระพล หมายความว่าแปลน ปีนี้นะไหมทุกซอกไหมทุกมุมไหมทุก ไหมละเอียดอ่อนขนาด เห็ดก็คือเศรษฐกิจแต่เห็ดเพาะละค่ะ พอไฟใหม่เห็ดเพาะมันสิหมักออก
อืมโต
เขี่ยเขี่ยเขี่ย
นี่ก็อันใหญ่ๆโต
อีกสองสามวันแล้วค่อยมาหาค่ะ
อืม
มุนจ้าโอ้ยมัน ง่ายอยู่เนี่ยคันมันยาวนี่แต่สิงามเนาะ มันกำลังเริ่มแตกจ้ะพี่น้อง สับสิกินปีนี้ทำไมนะต้องว่า ขี้คานกินไปเลย หัก ก็กินได้เรื่อยๆไม่ได้เบื่อแกงหน่อไม้พี่น้องแซ่บ แกงหน่อไม้ตำหู ซุ่มแซวหลายคน นี่ความงามของมัน ของหน่อไม้ไผ่ใหม่ ขนาดแค่สามวันนะเนี่ย ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์สิซ้ำใด พอฝนมันตกงามอีหลีตกแบบว่าตกแห้งอีหลีแบบดินมันซุ่ม ซุ่มคักขนาดเสียดายไผ่ใหม่ทุกเช้าสมมติมันเห็ด เห็ดปวกยันบริกิน
เออได้
ส่งนะครับก็ใหม่บะ
ใหม่ ใหม่คือกันนะทรงนาเขาก็ได้
เห็ดตับเต่าบ่อบ่เนาะ ใหม่ก็บ่ออกว่าเห็ดตับเต่านะ
ใครใหม่ บ่ออกเด้อ ใครใหม่เบิด
หน่อไม้ พี่น้องเห็นบ่หน่อไม้ มันหักกระแตกมาซี่เต็มอยู่ไง มันไง ใส่เบิ่งยอดมันเด้อนี่ ให้เบิ่งใกล้ๆ ตัวหักกระแตกนะป้า อีก อืม เราไปแกะมันก็สิแบบขยาอยู่พอดีแกงนะ โอ้ยต่อมันอะไรอยู่ลิ นี่พาพี่น้องชมต่อหน่อไม้กำลังขึ้น ไหนจบมานะคะ แม่น้องติกำลังหมดหน่อไม้พี่น้อง
หมดจ้า
เบิ่งในนอมันขึ้นใหม่ซะเออ
สะอ่อนเนาะ
เบิ่งใน นี่อันนี้คือมันหักกระแตกนี่พี่น้อง เบิ่งในเป็น แบบว่าซี่แบบเป็นซี่
สะอ่อนพี่เนาะ
เอาเลยโอ้ย งามอีหลี
สามมื้อมาหาอีกพอดี
แม่น แต่ซี่ซี่ขยาย คักเกลี้ยงเลย ไปแกง ยาวอยู่โอ้ยยาวเติบอยู่ตัวซะ นี่ นี่สวยๆพอดีแกงจ้ะ มันใหม่แต่มันสุ่มคักไอ้ที่ขี้ดินนะเออ โผดโพ นี่กอได้น้อยสักงามแต่พี่น้อง มันในตอมันนะ นี่ บางเนี่ย ซีซี่เออ บางเนี่ยตอมันนะ พาบางไก่ ตอหน่อไม้เห็นนะพี่น้อง นี่จะตอหน่อไม้ อีกสามวันเราก็ไปเอานี่ นี่ ขักอะลี คันมันขึ้นมานี่คือสีเขียวสีสปาบอยู่ไหม ป้า งามอลี แจเดวเจเดวหน่อไม้ เห็นบ่คะ คือหนวดหน่อไม้ดิ พอได้ดูแกะกระดูกแกะนะคะพี่น้อง <laughs> มันหักมันยาวกันยาวแต่จัดสิสะออนที่มัน มันสิขยะมันสิแบบว่ามันสีเขียวเต็มอยู่นี่ ยังไง ป้า งามบลี หักมันยาว นี่ นี่ แต่ก็พอเกาะปอกได้อยู่เลยพี่น้อง สีขยุกขยายังงาม สองมือเราจังมาหาเนาะค่ะ ทำไมไพ่ใหม่ หมุนจ้าหมุน ใหม่เกี้ยงใหม่แน่บอกนะพี่น้องงาม
อ่อน สะอ่อนสะอ่อน
ๆนี่ งามเลยในมือของตีนะ จะพอดีแกง ว้า อีกสองมือเนี่ยต้องปวดไปหาหน่อไม้แล้วมึงเนี่ยหน่อมันขึ้นใหม่นะ ให้ไหมปลาบ่ไหมมุกเข็ดโอ้ยต่อมันน่ะนะ
หน่อไม้พี่น้อง
ตัดเอา ขนาดแค่สามมือเลยนี่ อีกอาทิตย์หนึ่งนี่ ยันเขียวเต็มเหงาเต็มเหงาอยู่
ตัวนี้ เป็นหน่อไม้
ต่อมันนะ คักขนาด เดี๋ยวเราจะดูหน่อไม้กัน งามมาดีแล้ว เอาเลยนะครับไปสอนะคะ สะออนมันไม่ได้สอนะคะ นี่เบิกมาได้ไหม นี่ สอนะคะ ก็มี ไปสอนะคะหน่อไม้เยอะมาก
สามมือเลยผงอันนี้ยังไม่ได้ว่า
งามอะไรเนาะนี่พอดีแกง ว้าหน่อไม้สบงามพี่น้อง ปวดโผ ต่อหน่อไม้นี่พี่น้องเบิ่ง นี่ มันกำลังขึ้น นี่สีขยาอยู่ที่สุดของหน่อไม้ดูเนี่ย ป้าส ดูเนี่ยสีไปเต็มอยู่ออกขักออกของออกงามแต่เด้ นี่ แล้วเดี๋ยวพี่น้องมาหักหน่อไม้น้ำกัดจ้านี่ป้า หลายแท้ๆนี่ อืม หักหนวดหน่อไม้น้ำกันนะจ้า เอาไปแกงแซ่บเทเด้อจ้า แซ่บเทเด้อจ้า ต่อมันก็หลาย ออกงามอะไรอะล้อเนาะ นี่ หน่อไม้ ความงามของมัน
ปอกแล้วก็ตัดเลยนะ
ปอกแล้วก็แกงมาเลยค่ะต้มแกงแล้วค่ะใส่พอดีแกงพอดีแกง
สม
เดี๋ยวมาหาหน่อไม้ไผ่ใหม่น้ำกันนะจ๊ะพี่น้อง นี่ มันจะใส่แบบรส
กินเบิดว่าอะไรก็เลย
ขาย
งามแต่แต่
งามเด้ ฮ่าฮ่าไปขาย กินบดดอกสับกินนะ มุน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 โอ้ยนี่แห่งซุ่มคัก
งามเลย
ว้ายสวยจังเลย นี่ความสวยงามของหน่อไม้ ผู้ไม่ต้องพวกเขาจะผู้ให้งามไม่ต้องตีนหมุนนะพี่น้อง ตัวอยู่นี่มันซุ่มน้ำไหลลงมา เนี่ยทำไมนะ วีบต่อมันก็ซีขยุขยาอยู่ งามเด้พี่น้องเอ้ย มึงแน่ ว้ายขาวสวยอยู่ เนี่ยอีกสองอีกสามมื้อบ่ต้องสองสามมื้อ ข้ามคืนนี่มื้อแรกมันก็ยาวเลยเดี๋ยวนี้นะเนาะ นี่ ความงามของมันนะ เดี๋ยวที่พาเบิ่งต่อมัน นี่ นี่ พี่น้อง อีกสองมือนี่ ว้าสะอ่อน เอาหน่อใหม่เด้ เส้นว่างามเส้นว่าลายมันเนี่ยโอ้ยต่อมันน่ะนะ สีขยาอยู่ สะอ่อนเด้ ตอนนี้ฮะก็เจ็ดโมงพักกันกลับมาแล้วจัดพี่น้องหน่อไม้มันหลาย ไม่ได้เอาหลาย คือหน่อไม้ เสียเบิ่งพี่น้อง
เห็ดบดแม่สิมน ไปหาอยู่เก็บ ไปหาอยู่นานต่อยค่ะเห็ดบด
เออ เอากระต่ายไปใส่มันจะมุน
ฮะ
กระต่ายใส่มันจะมุน นี่เห็ดบดนะคะ นี่หน่อไม้โอ้ยงามเด้จำสิแกงพี่น้องเบิ่งเนี่ย
อืม
พาไปหาเห็ดบดอีกรอบไปนี่ อืม
ถือถุงยางอยู่มื้อเช้าหัดเอาไปหัด ไปจังหาถุงยางจะไปใส่
หน่อไม้ทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ดพี่น้อง เห็ดบดนะงามไปแล้วลงไปเต็มคอนเต็มคอนพี่น้อง ใส่พอดีแกง เห็ดขอนนะคะ เห็ดขอนธรรมศาสตร์ นี่จะเต็มกระซามเห็ดขอนพี่น้อง หน่อไม้กับมีแต่หน่อไม้หักกระพ่นมันซ้ำเสียอ่อน นอโจดซ้ำ สุดของหน่อไม้จ้าเดี๋ยวจะไปหาอีกรอบนะคะไปหาเห็ดอีกรอบนะคะสะออนเห็ดเนี่ยกะละมังหนึ่ง
ยังเขาหาก่อน
เนาะงามเลยสับสะออนงามคักเลย นี่เป็นกะละมังนะตรงนี้ ที่สุด ไปหาแค่แป๊บเดียว
มื้ออื่นมื้อฮื้อจังไปอีก
ฝากบรรยากาศสนิทก่อนนะคะ